ลุงพลลองขับ BMW ครั้งแรกค่ะ ลุงพลเจอเซอร์ไพรส์ค่ะ แฟนคลับเอารถ BMW มาให้ลองขับถึงหน้าบ้าน ยืนยันคันนี้เนี่ยเป็นของลุงแน่ๆเลย จากกรณีที่นายชัยพลวิภาถูกออกหมายจับเรื่องคดีของน้องชมพู่เด็กหญิงในวัยสามขวบ เมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนในภาคที่สี่ได้นำหมายศาลเข้าตรวจค้นที่บ้านพักหมู่บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร เก็บหลักฐานมีการยึดโทรศัพท์มือถือไปสองเครื่อง ก็มีการดำเนินคดีไปตามกฎหมายแล้วค่ะ กับล่าสุดนี้มีการเผยคลิปเป็นการพูดถึงความรู้สึกหลังจากที่แฟนคลับนำรถหรูอย่าง BMW สีน้ำเงินมาให้ทดลองขับกัน นางสถาพรกล่าวว่ารถที่แฟนคลับนำมาให้นายชัยพลขับมีความหมายเป็นนายว่าจะนำมามอบให้ ซึ่งรถนั้นก็สวยและขับนิ่ม แต่อะไรที่มันดีมากๆ พอมาอยู่กับพวกตนแล้วไม่ได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่มันก็จะดูไม่มีราคา เพราะพวกตนเป็นแค่ชาวสวนชาวบ้านรู้สึกไม่เหมาะที่มีอยู่ก็เพียงพอแล้ว ส่วนภาพบรรยากาศขณะที่นายชัยพลขับรถเองเนี่ยก็มีบรรดาแฟนคลับนั่งชมวิดีโอกันไปด้วย เมื่อพูดคุยกันอย่างสนุกสนานหลังจากขับกลับมาถึงบ้านก็มีแฟนคลับคนอื่นมายืนรอถ่ายภาพกันเต็มเลย ก็มีการเข้าไปเจรจาจะนำมามอบให้อย่างเป็นทางการสำหรับเรื่องคดีของน้องชมพู่เองเจ้าหน้าที่ตำรวจก็กำลังรวบรวมหลักฐานเตรียมส่งให้อัยการค่ะ โดยต้องใช้เวลาในการพิจารณาสำนวนพอสมควร เนื่องจากว่ามีเอกสารและยังมีรายละเอียดอีกเยอะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันค่ะ